วันนี้เขยภูไทพามาดูท่าเรือสาทรท่านผู้ชมดูฝรั่งต่างชาติเดินมาจากไอคอนสยาม เรือข้ามฟากสาทรไอคอนสยามท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติยืนรอกัน แล้วก็ต่างชาติเดินมาด้วยท่านผู้ชม เขาเจ้ามาจากไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเดิน 8 บาทค่าเรือตัวเรือ ดูเขาเจ้าเดินมา ก็จะมีคน หนุ่มหน่อยเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีเด้อท่านผู้ชมเดินฝรั่งต่างชาติ เขาเจ้ามาเที่ยวประเทศไทย เขาเจ้าชอบนั่งเรือ ข้ามฟากเด้อท่านผู้ชมเรือโดยสารดู โอ้ฝรั่งได้เมียไทยกำลังเดินเตรียมตัวแล้ว ฝรั่งก็เขาชอบนั่งเรือเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห เดินมาเป็นขบวนเป็นขบวนเลย โอ้เยอะมากๆท่านผู้ชม น่าจะถึง40คน30คนเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห จะเดินมาแบบเป็นขบวนเป็นขบวน เรือข้ามฟาก ราคาก็8 บาท โอ้โห เห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ทั้งนี้ก็เดินไปแล้วท่านผู้ชมนี่ เดินไปแล้วนี่โอ้โห กำลังเดินไป โอ้โห ก็จะเห็นแบบนี้ท่านผู้ชมก็เจ้าเดินไปแบบนี้เด้อ อันนี้จะเดินไปทางถนนเนาะถนนเจริญกรุง
ใช่ว่าเออไว้ฟังง่ายๆชิวๆไม่ต้องเสียดอก
คือไทยก็จะเดินตามหลังสาวญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่นหรือสาวเกาหลีนี่แหละน่ารักมากๆเลยแต่งตัว สวยงามมากๆโอ้ สาวสีผิวก็มีด้วยท่านผู้ชมเดิน สาวสีผิวแต่งตัว ถักผมเปีย
นี่กับลำบากด้วย
ด
เอาว่านี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเราค่อยหมุนนู่นหมุนนี่ไปเรื่อยเปื่อย
ู คือไทยเดินตามหลังเขาเจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นหม่องหยอดตู้ หยอดตั๋ว
อ้าว
ฮะ
เดินค่ะ
โอ้โหโอ้โห เรือรับส่งไอคอนสยาม ก็จะเห็นแบบนี้ท่านผู้ชม เห็นบ่เห็นบ่ ดูเขาเจ้าเดินเข้าเรือ ที่มองไปไกลๆนะชิงช้าสวรรค์นะคือเอเชียทิกเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ ก็จะเยอะมากๆนะท่านผู้ชมเลย คนเต็มเรือเลยนะ เขยภูไทมานั่งตรงนี้เลยท่านผู้ชม คนเยอะมากๆ อ๋อวันนี้สะพาน พระเจ้าตากสินมหาราชเขาเจ้าเปิดไฟอยู่ เปิดไฟสกายวอล์กอยู่ท่านผู้ชม เขาเจ้าเปิดไฟมีหลายสีมากๆเลย สีสวยงามมากเลยสีรุ้ง เขยภูไทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ ให้เขยภูไทในเด้อท่านผู้ชม เขยภูไทจะขอลาจบคลิปสำนี้ก่อนขอบคุณครับ